ผจญภัยหนึ่งร้อยวัน Mini World CreaTA ซึ่ง part นี้ก็จะมีไอ้แฟรงกี้กับไอ้เจนนี่นะครับทุกคนมันจะมาเล่นด้วยนะครับ ซึ่งชื่อมันก็ชื่อแบบนี้ ใน อี พี นี้ผมจะฆ่าบอสหนอนทรายได้ไหม แล้วผมจะเจอเกาะใหม่ได้ไหม ติดตามไปด้วยกันที่ Mini World CreAta ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราจะไปลุยกันเลย เปิดมาในวันที่ หกสิบสอง นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมรีบมันเป็นวันที่ หกสิบเอ็ด นะครับทุกคน ผมก็มาตีไอ้น้องผมนะครับ มันไม่หนิ่ง หลังจากนั้นผมก็เจอไอ้นี่ นี่ผมก็ตีมันครับ เพราะว่ามันจะมาพุ่งใส่ผมนะครับทุกคน แล้วผมก็มาขุดแร่แล้วก็มาตีมันอีกนะครับ แม่งไอ้เหี้ยยังไม่หนิ่ง พอหลังจากนั้นผมเดินไปเดินมานะครับทุกคน เดินเก็บแร่ไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ได้มาเจอกับไก่ นี่ตีตายแม่ง นี่นี่ พอตีตายก็ไม่ได้เชี่ยอะไร แล้วก็โดนไอ้ตัวนั้นทับนะครับ แล้วแล้วผมก็กลับมาขุดแร่นะครับทุกคน พอขุดแร่เสร็จผมก็มาตัดไอ้ต้นไม้นี่นะครับ ไม่ใช่ตัดต้นไม้ดิตัดผลไม้ นี่ โอเค เราจะลองกินนะครับ ผลไม้ออกซิเจนมันจะเป็นยังไงวะ จึ๊บ กูหันใจได้ เพราะหลังจากนั้นผมก็จะมาขุดแร่ต่อไปนะครับทุกคน ขุดไปเรื่อยๆกับไอ้น้องผม พอหลังจากนั้นผมก็เจอสถานที่นี้นะครับ ขุดไปเลย เอ๊ะอียานี่ จากนั้นผมก็เดินไปเดินมา ผมก็ได้มาเจอกับวิหารนะครับ โอ้โห นี่มันอันเอาไว้อัญเชิญบอสนี่ พอหลังจากนั้นผมก็มาอ่านเฮ้ยขี้เกียจอ่านไว้ จากนั้นผมก็เดินออกไปนะครับทุกคน จะตามหาเกาะลอยฟ้า เพราะว่าผมต้องการแร่นะครับทุกคน เดินไปเดินมาสักพักสักพัก ผมก็ได้มาเจอกับแร่ตัวนี้นะครับ มาขุดดูมันจะเป็นแร่เชี่ยอะไร แร่เชี่ยอะไรวะ พอจากนั้นผมก็โดนตัวเชี่ยอะไรวะมาตี เฮ้ยไอ้เชี่ย หลังจากนั้นผมก็เดินมาเจอกับเห็ดลอยฟ้านะครับทุกคน มันคือเห็ดเชี่ยอะไรวะ อุ้ยแฮมก็เจอเกาะลอยฟ้าด้วยนะครับ ผมก็มาตัดนะ อุ้ย เฮ้ย ทำไมมันตัดไม่ได้วะ กูก็ตัดแบบนี้เลยแฮ่ๆหลังจากนั้นผมก็มาตัดตัวนี้ต่อไปนะครับทุกคน แล้วผมก็จะขึ้นไปเกาะลอยฟ้า ไอ้น้องผมมันก็หลงกินไปนะครับ มันกินเข้าไปหาพ่อง หลังจากนั้นผมก็ใส่ปีกนะครับ จะบินขึ้นไป นี่บินขึ้นไป เอ้า กูบินไม่ได้ ว้ายไอ้เหี้ยเลี้ยงน้ำตวง จากบินไม่ได้ผมก็ต่อบล็อกดินขึ้นไปนะครับ แต่ทำไมบล็อกดินผมเป็นแบบนี้วะ ผมก็ต่อขึ้นมานะครับ โอ้โห นี่มันเกาะลอยฟ้า จากนั้นผมก็มาเหยียบลิ้นก้อนเมฆลิ้นนะครับทุกคน เฮ้ จากนั้นผมก็จะมาขุดดินนะครับทุกคน เพราะว่าดินที่นี่สวยดี เพื่อจะได้ไปตกแต่งบ้านครับ จากนั้นผมก็มาขุดแร่ตรงนี้นะครับโอ้โห นี่มันแร่ของดีดี แบบดีจัดจัดเลยนะครับทุกคน พอขุดแร่เสร็จผมก็ลงมานะครับทุกคน โอ้ my god น้องผมต่อไปทำไม หลังจากนั้นผมก็ได้เจอกับอีกที่หนึ่งนะครับ ที่นี้ก็มีโอ้โหไอ้นี่ด้วยนะครับ มันก็มีเห็ดด้วย ผมก็มาตัดนะครับทุกคน นี่มาตัดเลย แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับทุกคน พอต่อขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับทุกคน โอ้ my god ผมก็มาขุดแร่ต่อไปนะครับทุกคน นี่ขุดแร่ไปนะครับ นี่ขุดแร่ เอ้าทำไมเก็บไม่ได้วะ อ๋อ ของเต็ม พอหลังจากนั้นผมก็มาเล่นก้อนเมฆนะครับทุกคน โอ้โห มันฟินจริงๆ แล้วก็มาขุดแร่ตรงนี้ หลังจากนั้นผมก็ เอิมกูจะตกตายไหมเนี่ยพอหลังจากนั้นผมก็มาถึงข้างล่างนะครับ เอ้ากูไม่ตายนี่ พอหลังจากนั้นผมก็ จะเอาไปวับแล้วก็วับสามสองหนึ่งวับกลับบ้านโอเค นี่กลับมาถึงบ้านแล้วผมก็มาดูอูฐนะครับทำไมอูฐผมไม่เป็นเหมือนเดิมอะแล้วก็เอาแร่มาไว้นะครับ ทุกคนนี่พอหลังจากนั้นก็เอาดินมาเก็บไปเหมือนเดิมนะครับทุกคน จากนั้นผมก็จะมาเอาเตียงแล้วก็เอามาวางนะครับ จากนั้นก็เอาเตียงตัวนี้มาวางไว้ที่เดิม แล้วผมก็ ตื่นเช้ามาในวันนี้ผมก็จะมาให้น้องผมขี่อูฐนะครับ แต่อูฐมันถ่มน้ำลายใส่ นี่ทำตัวดีๆหน่อยดิ เพราะหลังจากนั้นผมก็จะเข้ามานะครับไอ้น้องผมมันทำเชี่ยอะไรวะ ผมก็จะมาขุดดินตรงที่อันเมล็ดผมปลูกต้นไม้นั่นแหละ แต่ทำไมมันโตทำไมมันไม่โตอะ จากนั้นผมก็มาปูปุยดินนะครับ ปูดินนั่นแหละหลง จากนั้นผมก็มาตัดต้นไม้ แล้วก็ไอ้น้องผมมันลงไปทำไมวะ จากนั้นก็ค่ำแล้วนะครับทำไมมันมีแต่จากนั้นวะ แล้วก็มานอนนะครับ อูแอะแอะแอะอูแอะแอะแอะอูแอะแอะแอะตื่นเช้ามาในวันที่หกสิบ หกนะครับทุกคนผมก็จะมาคราฟอุปกรณ์นะครับทุกคนเพื่อจะไปให้น้องผมจัดการหนอนทรายนะครับ นี่แล้วผมก็โยนของให้พวกมัน แล้วผมก็จะมาอัปเกรดชุดของผมนะครับ ไม่ใช่อัปเกรดอาวุธของผมนั่นแหละ หลังจากนั้นผมก็จะเอาแร่ไทเทเนียมมาเผานะครับทุกคน แล้วผมก็สั่งให้อีเจนนี่นี่มันไปอันรอดูบอสหนอนทรายนะครับทุกคน หลังจากนั้นมันก็ไปด้วยนะครับทุกคน โอเค มันไปคนเดียวนะครับ นี่โอ้โห มันไปจริงวะ โอเค มันไปจริง หลังจากนั้นผมก็จะมาตัดเมลอนนะครับทุกคน อีเมลอน อีเมลอน เมลอนเลย แล้วก็มาแปลงสวนนะครับทุกคน <laughs> มาแปลงสวนด้วยนะครับ จากนั้นเอิมมึงตัดใช่ไหมบักแฟง มึงตัดใช่ไหมเฮ้ยไม่ยอมรับความจริงซะดีนะมึง หลังจากนั้นผมก็จะเผาแร่อันไทเทเนียมเสร็จผมก็จะมาคราฟของให้พวกมันนะครับ เพราะตอนนี้อุปกรณ์มันกากชิบหาย <laughs> นี่ผมก็คราฟไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมา ตื่นตื่นเช้ามาในวันที่หกสิบเจ็ดนะครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่ เออเออใช่แล้ว แล้วผมก็จะมาฆ่าอันตัวกวงนะครับทุกคน หลังจากนั้นผมก็จะมาฆ่าไก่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  จากนั้นไอ้น้องผมมันก็ลงไปเล่นน้ำนะครับ ผมก็จะมาฆ่าปลาด้วยนะครับ นี่นี่ตีตายไปซะ ตายไปซะมึง จากนั้นผมก็เอาปลามาตากแห้งนะครับทุกคน แล้วก็เอามาปิ้งย่างด้วยนะครับทุกคน นี่พอหลังจากนั้นปิ้งย่างผมก็กินปลารอก่อนนะครับ แล้วก็ลงเหมืองนะครับทุกคน ผมจะลงไปขุดแร่นะครับ หลังจากนั้นก็เจออุกาอุกาต้อนรับเลย ผมก็ดูนะครับทุกคน ผมก็ลงมานะครับ นี่มันที่เดิมนี่หวะ นี่ โอ้โห ที่เดิมชัดๆ หลังจากนั้นผมก็มาตีไอ้แมลงตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ปักไฟไปเรื่อยๆนะครับ ตามหาแร่เหล็กนะครับ แล้วก็เดินเด็กกระโปงนะครับ นี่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 ตายไปซะ ตายไปซะ ตายไปซะ โอเค มันตายไปแล้ว พอจากนั้นผมก็เดินมาเจอกับแม่มดหำเดียวนะครับ นี่นี่ตายไปซะ นี่นี่นี่ตาย เฮ้ยยังไม่ตายนี่ นี่ แล้วก็มาเจออีกตัวนะครับ นี่ก็เอาค้อนทุบมันไปเลยต่าง แล้วก็มาขุดแร่เหล็กนะครับ อือ หลังจากนั้นผมเดินไปสักพักผมก็ได้เจอกับแอมไอตัวธนูตัวนี้นะครับ แต่มันไม่ได้ใช้ธนูมันใช้หอก ผมก็มาขุดแร่เหล็กไปนะครับ หลังจากจัดการมันเสร็จแล้ว ก็ขุดแร่เหล็กไปนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ได้มาเจอกับมันอีกแล้ว แล้วก็ได้เจอกับแม่มดหำเดียวอีกแล้ว บักแฟรงกี้มึงจัดการให้หน่อย นี่ เอามึงฆ่าน้องกูกูจะฆ่ามึงนี่ตายไปซะ มึงฆ่าน้องกู พอจากนั้นก็ตกดึกนะครับผมก็จะเอาเตียงมาแล้วก็ ไอ้น้องนอนเร็วๆหน่อย โอเค ตื่นเช้ามาในวันที่หกสิบเจ็ดผมก็ออกสำรวจถ้ำกับบักแฟรงกี้เหมือนเดิมครับทุกคนนี่คนแรกเกือบตกไปเลยพอหลังจากนั้นผมก็ได้มาเจอกับอีกแล้วนะครับอือหือนี่มันแร่เหล็กชามชามดีเจชามชุงชามชามเดินไปสักพักนะครับทุกคน ผมก็หลงทางนะครับทุกคน เอ้าหลงทางกับน้องกูเฮ้ยก็จะขึ้นไปยังไงวะ จากนั้นผมก็ขุด หาไปเรื่อยๆนะครับขุดหาทางออกก็ไม่เจอ จากนั้นเอิมจะทำไงดีวะ แหมนี่ตีตายไปแม่งอารมณ์เสียเลย จากนั้นผมเดินมาสักพักผมก็ได้มาเจอกับเอ่ออิฐหอกอีกแล้วนะครับ นี่กูจะตีมึงตายตีแน่ นี่แน่ นี่แน่ ผมจะเรียกไอ้ตัวนี้ว่า สมนองกองแกงนะครับทุกคน <laughs> ไอ้สมนองกองแกง จากนั้นผมก็เบิกใบสมุดวาร์ปมาครับเพราะว่าไม่มี แล้วผมก็คาบกล่องนะครับเพราะว่ามันเอาให้กันไม่ได้ทีละอัน แล้วผมก็วาร์ปกลับมา จากนั้นผมก็เอาแร่เหล็กที่ได้มามาเผานะครับกับแร่ทองแดง พอหลังจากนั้นผมก็ยืนอยู่สักพัก แล้วก็มาเอาแร่กลับคืนมานะครับ แล้วก็มาคราฟโต๊ะรูมเย่เย่เย่ได้โต๊ะรูมจะได้อัปเกรดแล้ว นี่ผมก็เอามาวาง แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ นี่อัปเกรดไปอัปเกรดไป อัปเกรดเหมือนทุกอย่างที่มีนะครับ ก็เลยก็เริ่มอัปเกรดมา แล้วก็มาอัปเกรดเอ่ออีเตอร์นะครับ แล้วก็มาอัปเกรดขวานครับ ขวานนี่ผมจะอัปเกรดให้ได้แบบรับแบบสมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดอัปเดตได้แบบรับแบบสมบูรณ์มันจะได้แบบ ตัดไม้เป็นบล็อกเลย มันจะได้ตัดไม้เป็นบล็อก ผมก็เอ่ออัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ได้ แล้วผมก็มา แต่พอจู่ๆมันก็นอนไม่ได้นะครับ น้องผมมันนอนไม่ได้ตัวที่ทะเลทรายมันก็เลยจุดพลุแม่ง แล้วพอตื่นเช้ามาในวันนี้ผมก็จะมาอัปเกรดต่อครับ เพราะว่าตอนนั้นผมพูดผิดว่าอัปเดตแต่ที่จริงมันเป็นอัปเกรด หลังจากนั้นผมก็รู้ว่าน้องผมมันมีนะครับ ผมก็จะเอาดินมาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วผมก็จะไปเลยครับ ตอนนี้มันเป็นเวลาสามโมงแล้วครับสามโมงเที่ยงนี่เพราะว่าไอ้ห่านี่มันไม่ใช่ควรตัดไปทีเดียวเลยนี่เฮ้ยอาหารมึงก็ไม่กินมึงกินไปดีดิโอเค มันตัดต้นไม้แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ได้ตัดแบบรวดเร็วเลยครับ มันตัดแบบนั้น แล้วผมก็มาอุดทางไว้ เพราะว่าผมเจอเต้าระเบิดแล้วก็มา พอตื่นเช้ามาในวันที่หกสิบเก้านะครับผมก็จะ warp ไปทะเลทรายกับน้องผมนะครับเฮ้ๆผมจะ warp ไปหาอีเจนนี่นะครับเฮ้ยไม่ใช่ทะเลทรายนี่ผมก็มาที่อวกาศครับว่าจะไปหาแร่กับน้องผมผมก็เอาดาวให้มันหลังจากนั้นผมก็ได้มาเจอกับเกาะลอยฟ้าแล้วนะครับผมก็จะขุดดินไปนะครับเพื่อจะต่อบล็อกขึ้นไปมันไม่ใช่ดินนี่มันคือเชี่ยอะไรวะ จากนั้นผมก็ต่อบล็อกขึ้นไปนะครับต่อบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่พอต่อขึ้นมาถึงแล้วมันก็ตันแล้วก็มาเจอกับตรงนี้นะอู้หูผมก็จะมาดูนะครับแต่ต้นไม้ผมไม่ทันตัดนะเพราะว่าผมเคยบอกไปแล้ว หรือว่ายังไม่ทันได้บอกว่าแล้วก็มาเจอตรงนี้นะผมก็คิดว่ามันจะเป็นเกาะอีกแล้วก็มันเป็นเกาะจริงๆครับโอ้โหผมก็ขุดบล็อกไปเรื่อยๆนะครับผมจะขุดต่อไปเหมือนเดิมนะครับ พอขึ้นมาเสร็จผมก็ได้รับข่าวจากน้องผมนะครับว่าตอนนี้มันเป็นวันที่เจ็ดสิบแล้วโอ้ my god ทำไมน้องผมนอนคนเดียวได้วะ แล้วจากนั้นผมก็จะมาขุดแร่ตาม เกาะลอยฟ้าตรงนี้นะครับทุกคน คุณมาปุ๊บผมก็ได้มาตีกับไอ้แดงตัวนี้นะครับไอ้แดงมันเป็นนักสู้นี่ตีมันไปเลย แล้วจากนั้นผมก็ตามหาแร่ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนตามมาผมก็มาขุดต่อนะครับทุกคนพอเจอนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาขุดดินนะครับเพราะว่าดินนี่มันสวยดีเผื่อจะได้เอาไปปลูกนะครับเดินมาสักพักผมก็ได้มาเจอกับเกาะลอยฟ้าอีกแล้วผมก็ต่อขึ้นมานะครับทุกคน ต่อขึ้นมาเรื่อยๆโอเค <coughs> ต่อขึ้นมาแล้วผมก็มาขุดแร่อย่างเคยนะครับ แล้วก็ได้มาเจอกับอู้หูนั่นมันโต๊ะสีส้มนี่นะได้แล้วในที่สุด เราก็ได้มาเจอกับแร่ตัวสีส้มแล้วฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดฉันก็ได้ครอบครองแก หลังจากนั้นผมก็ได้มาเจอกับสีม่วงอีกนะครับขุดไปนะครับเพราะว่าสีม่วงมันดีกับสีส้มหลังจากนั้นก็ค่ำแล้วนะครับทุกคน ผมจะให้น้องนอน จากนั้นมันก็เป็นวันที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับหลังจากน้องผมนอนหลังจากนั้นผมเดินไปเดินมาผมก็ได้มาเจอกับโตเชียนะครับผมก็ยิงมันไปผมไม่รู้ว่ามันคือโตเชียอะไรแต่ผมก็ยิงมันไปนะครับแล้วก็ไม่ได้เชี่ยอะไรด้วย เดินมาสักพักผมก็ได้มาเจอกับไอ้ฟ้านะครับมันจะมาตีผมหลังจากนั้นมันก็สงบกับผมแล้วมันก็มาตีผมอยู่ดีเอ้ามึงจะสงบทำเพื่อนี่ตีตายไปซะโอ้โหแม่วิ่งหนีซะด้วยนะพอตีมันตายเสร็จแล้วผมก็ลงมาครับแล้วก็เอาใบวาร์ปให้น้องผมแล้วก็วาร์ปของตัวเองกลับไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหลงเหมือนเมื่อกี้อีก จากนั้นผมก็ ลงน้ำมานะครับเพื่อ จะเอ่อ เอาอะไรวะไม่รู้แหละหลังจากนั้นผมก็เอาหินมั่วมาครับเป็นบล็อกแล้วผมก็จะวาร์ปไปหาน้องผมนะครับที่ทะเลทรายโอเคในที่สุดแล้วก็มาแล้วโอ้โหนี่มันเป็นไปตามที่น้องผมพูดจริงๆจากนั้นผมก็เออจากนั้นน้องผมก็เอาดาบให้กันแล้วผมก็มา ตื่นเช้ามาในวันที่เจ็ดสิบสองผมก็ออกล่าหนอนทรายนะครับทุกคนออกล่าไปปุ๊บก็เหนื่อยนะครับโอ้โหแม่งกินปลาแห้งไปด้วยเดินมาสักพักก็ได้มาเจอกับอันป่าดงเดิบนะครับแล้วก็มาขุดโตอันเอ่ออะไรวะลืมชื่อมาแล้วผมก็ขุดไปนะครับ เดินมาสักพักสักพักก็ไม่เจอโอ้โหนี่มันหายากหลังจากนั้นผมก็ได้วนกลับมาที่หมู่บ้านครับอ้าวเฮีย จากนั้นผมก็สงสัยในบ่อน้ำนี้นะครับว่ามันจะมีเชี่ยอะไรวะผมก็ขุดไปนะครับเพราะว่าผมสงสัยขุดมาสักพักผมก็ได้มาเจอเฮ้ยทำไมมันขุดแล้วเลือดผมลดวะนี่โอ้โหติดพิษ จากนั้นผมก็ไม่ได้โง่นะครับผมก็ขุดข้างๆนะครับนี่คนสลาดหลังจากนั้นผมก็ขุดมาเรื่อยๆผมก็ได้มาเจอกับโอ้โหกูว่าแล้วทำไมกูถึงสงสัยวะจากนั้นผมก็เอาไฟมาปักนะครับนี่เจอกล่องด้วยเปิดมา ของแม่งโคตรกากเลยวะแต่ก็เก็บมาก่อนนะครับหลังจากนั้นผมก็เจอซันลงไปข้างล่างอีกด้วยนะครับผมก็จะลงไปนะครับทุกคนนี่ลงไปก็ปักไฟนะเอ้าปักไฟไม่ได้ปักไฟตรงไหนเออโอเคนะที่สุดก็ปักได้จากนั้นผมก็มาเอาของเหมือนเดิมฮะโอ้โหของกากใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมาเจอกับ ตัวเชี่ยอะไรวะนั่น เอ้ยหลังจากนั้นมันก็ยิงผมตายนะนี่นี่มันยิงผมตายเหรอนี่ ตายซะ ตายซะโอเคในที่สุดมันก็ตายไปแล้วจากนั้นผมก็จะมาเก็บของต่อครับโอ้โหของโคตรกาก ผมเดินมาเจออีกตัวผมก็ฆ่ามันครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แน่อืม นี่แน่เฮ้ยเอ้ยแม่งไอ้เหี้ยมึงตีกูตายนี่แน่เออเฮ้ยเอ้าทำไมมันทำแบบนี้วะเฮ้ยช่างหัวไม่มันจากนั้นผมก็เดินออกไปนะครับเพราะว่ามันไม่ตีผมแล้ว แล้วผมก็รู้ตัวว่ามันค่ำแล้วผมก็เอาเตียงมาแล้วก็มานอนครับแต่เฮ้ยทำไมนอนไม่ได้อะผมก็จะย้ายที่นอนครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ทะเลทรายจากนั้นก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตื่นเช้ามาในวันที่เจ็ดสิบสามนะครับหรือเจ็ดสิบสี่ไม่รู้แหละผมก็ปีนขึ้นมาแล้วก็ปรึกษาหาน้องนะครับว่าเฮ้ยลงไปขุดแร่ดีสองคนนี้ไม่ทำการทำงานอะไรเลยนี่ผมก็ให้มันลงไปขุดนะครับทุกคนนี่ลงไป จากนั้นผมก็กลับบ้านแล้วก็เอารูนที่ได้จากน้องผมมาคราฟนะครับ เอ้ยเหี้ยยังอัปเกรดไม่ได้ผมก็เอาข้าวโพดมาต้มก่อนนะครับทุกคนตอนนี้หิวแฮงอาหารผมก็หมดแล้วนะครับทุกคนปลาแห้งผมหมดแล้วจากนั้นผมเดินออกจากบ้านก็ได้ยินว่าน้องผมมันเจอหนอนทรายนี่เนี่ยโอ้โหในที่สุดเราก็ได้จัดการหนอนทรายอย่างเต็มที่แล้วนี่นี่ตายซะนี่ดีนี่ผมจะจัดการมันโอ้โหไอ้เหี้ยหนอนทรายโคตรตึงโอ้โหในที่สุดผมก็จะฆ่ามันได้แล้วนี่ไอ้หูเหลือแต่ผมคนเดียวนะครับนี่ตีมันไปตีไปสักพักนะครับโอ้โหมันก็ตายแล้วเฮ้ยได้หัวมันมาด้วยเย้ นู่ในที่สุดเราก็จัดการมันได้แล้วนะครับโอ้เย่เย่เย่โอ้ my god โอ้ my god กูจะเป็นบ้าตาย จากนั้นผมก็จะโยนหนังกระติกให้น้องผมนะครับเพราะผมจะไม่ใส่มันแล้วผมจะมาใส่หัวมันเพราะหัวมันเป็นปืนนะครับผมก็จะวาบกลับบ้านไปนะครับทุกคนนี่วาบแล้วก็น้องผมก็จะวาบกลับนะครับจากนั้นผมก็จะเอาของมาเก็บไว้นะครับทุกคนจากนั้นผมก็เอาข้าวโพดให้อีห่านี่มันไปย่างนะครับแล้วก็เอาเตียงมาวางไว้ตรงนี้ที่ให้มันแล้วก็มา ตื่นเช้ามาในวันที่เจ็ดสิบสี่หรือเจ็ดสิบห้าก็ไม่รู้เลยเพราะตอนนี้ผมจำวันไม่ได้ผมก็จะมาขุดทางลงเหมืองนะครับผมจะขุดไปหาอันบ่ออัมพันธ์นะครับและอัมพันธ์หลงจากนั้นผมก็ดูนะครับใต้โลกแล้วผมก็ลงมานะเฮ้ยเอ้ย กูไม่ตาย ลงมาปุ๊บโอ้โหตรงนี้มันแร่เยอะจริงจริงแร่แบบโคตรโคตรเยอะเลยโอ้โหแม่เหี้ยลาวาก็เยอะแร่เหล็กแม่งโคตรเยอะเพราะจากนั้นผมก็ได้มาเจอกับอัมพันธ์นะครับโอ้ my god แล้วก็มาเจอกับมันไคนะครับผมก็ขุดมันไปเลยนะครับทุกคนพอจากนั้นผมก็มาส่องต่อนะครับผมจะขุดไปนะครับแล้วก็มาอัดลาวาไว้นะครับทุกคนนี่อัดลาวาไว้หลังจากนั้นมันก็มาไหม้ดากผมนะครับอุ้ยอีเหี้ยเอ้ยแม่งไหม้ดากผมนี่ผมก็วางแล้วก็จะมาขุดหินไปขุดไปผมก็เจอแร่เหล็กไปนะครับอือแม่งแร่เหล็กโคตรเยอะแล้วก็ลาวาโคตรเยอะเหมือนกันเลยโอ้โห แม่เหี้ยแร่เหล็กโคตรเยอะเว้ยหลังจากนั้นผมก็มาปักไฟไว้นะครับอู้แม่เหี้ย ข้างลุ่มนี้แร่แม่งโคตรเยอะเลยโอ้โหผมขุดไม่ทันแล้วโอ้แม่เหี้ยแร่โคตรเยอะเลยไทเทเนียมนี่แล้วผมก็สำรวจไปนะครับโอ้โหแร่แม่งโคตรเยอะจริงว่ะโอ้โหแม่งจากนั้นผมก็ได้มาเจอกับโอ้โหฝูงเหล็กนะครับแต่ตอนนี้ผมมาสนใจอัมพันธ์ก่อนหลังจากนั้นผมก็จะมาปักไฟไว้นะครับทุกคนนี่ปักไว้ตรงนี้เลย แล้วก็มาขุดแร่นะครับทุกคนโอ้โหผมขี้เกียจขุดแล้วในตอนนี้ <sighs> แม่งแร่เยอะใช่ไหมหลังจากนั้นผมก็ได้เจอกับอัมพันธ์สามก้อนอยู่ข้างบนผมก็ต่อบล็อกขึ้นไปหลังจากนั้นผมก็จะนอน ผมขอตัดก่อนนะเพราะว่าน้องผมไม่นอน นี่ตัดเลยโอเคมันมานอนแล้ว ตื่นเช้ามาในวันที่เจ็ดสิบห้านะครับผมรู้แล้วว่าวันนี้เป็นวันที่เจ็ดสิบห้าผมก็ต่อบล็อกขึ้นไปนะครับมาขุดแร่อัมพันธ์นะครับทุกคนนี่ขุดไปแล้วก็มาขุดตรงข้างบนด้วยนะครับทุกคนนี่โอ้โหแร่เหล็กแม่ง จากนั้นผมก็ได้มาเจอกับค้างคาวติดปีกนะครับมาตีผมแล้วผมก็ใช้อันหนอนหัวหนอนทรายจัดการมันไปนะครับเพราะจัดการได้ดีชิบหายจากนั้นอือหือ กูขี้เกียจขุดแล้ววะว้ายกูรอน้องผมลงมาดีก่อนเว้ย จากนั้นผมก็อันตามหาสถานที่ที่จะไปต่อนะครับแล้วก็คุณมาเจออัมพันธ์อีกแล้วโอ้โห อัมพันธ์จุๆจากนั้นผมเดินไปเดินมาสักพักผมก็ขุดไปสักพักแล้วก็ไม่เจออัมพันธ์อีกแล้วโอ้โหผมก็เบิกไปวาบกลับไปครับเพราะตอนนี้ผมขี้เกียจขุดแล้วนี่ผมก็กลับมาต้นไม้แล้วก็มานอนก่อนนะครับ ไอ้แฟรงกี้มึงนอนเร็วๆโอเคมึงนอนแล้วตื่นเช้ามาวันที่เจ็ดสิบหกนะครับ ผมก็เอารูนมาอัปเกรดนะครับรูนที่ได้มาแต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมหลังจากนั้นผมก็เอาอันมาทำเป็นกำแพงไททันนะครับเอาหินมาทำกำแพงไททันนะครับมากันไม่ให้ monster เข้ามาหรือว่าสัตว์อะไรก็ไม่รู้หลังจากหินหมดน้องผมก็เอามาให้นะครับนี่ผมก็ต่อไปเรื่อยๆนี่โอเคได้กำแพงไททันเสร็จสมบูรณ์จากนั้น ผมก็มาตีอันปลาก่อนนะครับทุกคนนี่ตีปลาก่อนนะครับทุกคนนี่ ตีมันตายเลย จากนั้นผมก็จะมานอนก่อนนะครับ บอกแฟรงกี้มันออกห้องสิ ตื่นเช้ามาในวันที่เจ็ดสิบหกนะครับ เออเจ็ดสิบเจ็ดนี่แหละ ผมก็จะมาเอาบล็อกมาวางไว้ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็เอาไฟมาปักไว้ตรงนี้นะครับ โอเค นี่ปักไว้แล้ว จากนั้น อือหือสวยใช้ได้ เออหลังจากนั้นผมก็เดินรีดนะครับ เพราะวันนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไร ผมก็จะมายิงอันสัตว์ล้อนะครับทุกคน นี่ยิงมันตายเลย จากนั้นผมเดินไปสักพักนะครับทุกคน โอ้ ผมก็เจอไก่แล้วก็ยิงมัน อย่ามาจะฆ่าผม ผมก็ยิงมันไปเรื่อยๆนะครับ ยิงสัตว์แต่ละตัวไป จากนั้นผมก็จะมานอนนะครับ ไอ้น้องมึงนอนเร็วๆเลย โอเค มึงนอนแล้ว ตื่นเช้ามาในวันที่เจ็ดสิบแปดไอ้น้องผมมันก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคน จากนั้นผมก็จะมาเก็บของนะครับ ไม่ใช่เก็บของนี่เอาอันนี้มาวาง ผมก็จะเอาไอ้นี่มาวางไว้นะครับทุกคนนี่ แล้วก็วางนี่ เอาไอ้ห่านี่มาวางนะครับ นี่ แล้วก็เอาตรงนี้มาวางต่อนะครับ จากจากนั้นมันก็ไม่ได้นะครับ ผมก็มาแปลงต่อนะครับ นี่ ผมก็จะเอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาให้มันเท่ากัน แล้วก็มาต่อกันนะครับ นี่มันค่อยสวยงาม นี่ แล้วก็มาต่อกันนะครับ ตรงนี้ด้วย จะอ้าวแล้วเป็นยังไงบ้างทุกคนกับ Mini World CreaTA สี่ นี่คือ part สุดท้ายแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างถ้าเกิดผมตัดอะไรไม่ได้เท่าไหร่ผมขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็ไม่ตรงปกเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนที่วันมันไม่ตรงปก เฮ้ยไอ้น้องมึงตีทำมาเหี้ยอะไรวะ นี่นี่มึงใครตีกูวะนี่ฮ่าฮ่าให้มึงใครตีกูวะนี่นี่โอเค หลังจากนั้น วัน part ห้าผมจะเป็น live stream เอานะ แต่ตอนนี้ bye